สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำให้เกษตรกรนะคะใช้ตะไคร้หอมในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชค่ะ ปัจจุบันนะคะในการทำการเกษตร สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดสำหรับเกษตรกรก็คือการระบาดของแมลงศัตรูพืชค่ะ เนื่องจากว่าแมลงศัตรูพืชนะคะจะเข้าทำลายผลผลิตทางการเกษตรให้มีความเสียหายทำให้ผลผลิตที่ได้นะคะต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ เกษตรกรบางคนนะคะจึงเริ่มหันมาใช้สารเคมีกำจัดแมลงศัตรูพืช ซึ่งก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ เนื่องจากว่าสารเคมีนะคะจะมีราคาที่แพง เมื่อเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะกำไรที่ได้เนี่ยอาจจะไม่คุ้มทุน นอกจากนี้นะคะการใช้สารเคมีเนี่ยยังเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ ต้นตะไคร้หอมนะคะจะเป็นพืชในวงหญ้าลำต้นรวมกันเป็นกอ มีกลิ่นหอม ใบยาวเรียว ปลายใบมีขนหนาม วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะจะมีตะไคร้หอม 25 กรัม น้ำเปล่า 500 มิลลิลิตร มีดหั่นและเขียงค่ะ โดยในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำต้นตะไคร้หอมนะคะ มาหั่นหรือบดให้ละเอียดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำต้นตะไคร้หอมที่หั่นละเอียดเสร็จแล้วนะคะ มาผสมกับน้ำเปล่าที่เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะผสมตะไคร้หอมกับน้ำเปล่าให้เข้ากันค่ะ และนำไปหมักทิ้งไว้เป็นเวลา1คืนด้วยกันค่ะ หลังจากหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำตะไคร้หอมนะคะ มากรองเอาแค่ส่วนของน้ำค่ะ เมื่อได้ส่วนของน้ำมาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาฉีดพ่นให้กับพืชผักทุก 7 วันในเวลาเย็นค่ะ ซึ่งประโยชน์ของน้ำตะไคร้นะคะ จะช่วยป้องกันแมลงศัตรูพืช เช่น หนอนใยผัก หนอนกระทู้ผัก และหนอนเจาะสมอฝ้าย สารที่ออกฤทธิ์นะคะ ได้แก่ ไซโทเนเลส ไซโทเนรอล และเจรานิออลค่ะ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะจะเป็นพิษเฉียบพลัน หรือเป็นพิษเรื้อรังต่อแมลงศัตรูพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งกรรมวิธีเหล่านี้เกษตรกรสามารถทำได้ด้วยตนเอง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้เกษตรกรประหยัดค่าใช้จ่าย